สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลา Fishing War นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ พกทุนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม บาทนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ห้อง Expert กันนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ ขออนุญาตไปเบสที่เอ่อห้า ห้าอ่ะ ล็อกเป้าไปจ้า เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ไม่นะ
อยากได้ตัวไหนกดเล็งไปเลยจ้า ขออนุญาตมาเอ่อเกมยิงปลา Fishing War สักครู่นะคะ
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยว Fishing God พักไปก่อนทุกคนค่ะ พักไปก่อนเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมาเล่น Fishing God ดีกว่า เออ สลับกันหน่อย เดี๋ยวพี่ๆเบื่อกันนะจ๊ะ มาค่ะราชามังกรอ๋อ <laughs> ติดราชามังกรซะแล้ว เราชอบตรงที่มันเป็นเสียงภาษาไทยที่มันพูดอะทุกคนเสียงมันน่ารักดีนะคะ
เข้าเป้า
โอ้โห โอ้โห combo รัวๆเลยจ้า combo รัวๆเลยตั้งแต่ต้นเกมเลย มาฉลามกับโลมาหัวค้อน เอ้ย ฉลามหัวค้อนกับโลมาสีทอง เออ มา ตัววงล้อ ตัววงล้อเนี่ยก็ได้น้อยเหมือนกันทุกคน นะคะ ฉลามหัวค้อน ฉลามสีทอง เอาสวยงามค่ะ ร้อยเก้าสิบไป มาค่ะ ปักเป้าสีชมพูค่ะอะค้อนไหม ค้อนสายฟ้าไหม ได้ไหม ได้ไหม โอ้โห ไปราชามังกรทุกคน รอบนี้ไม่คอมโบเลย อ้าว ได้ค้อนมาค่ะ ค้อนสายฟ้ามาจ้า โบ๊ะไป แจ่มแมว สวยๆ โอ้โห ได้น้อย ร้อยห้าสิบ ได้น้อยได้ร้อยห้าสิบนะ ไปค่ะ ฉลามหัวค้อนค่ะ เอาได้วงล้อมังกรทุกคนค่ะ มา คอสีแดง โอ้โห คูณห้าสิบ ห้าห้ายี่ห้า สองร้อยห้าสิบทุกคนค่ะ ไปค่ะ โลมาสีทอง อือหือ โบะ โอ้ย ฉลามหัวค้อนโอ้โหกับฉลามสีทองอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ยอดไปเลย
เอ้ย มังกรยังไม่มาเลยนะทุกคน ไอตัวลิงมันอยู่ไหนอะ อยากได้ลิงอะต้องไปที่ไหนทุกคน มันต้องเล่นห้องไหนคะลิงอะ อ่ะด่านที่สองจ้า รอเขาปล่อยปลานะจ้า ผ่านด่านไปแล้วด่านแรกอ่ะด่านสองไปเพิ่มเบสไปเบสเจ็ดเลยนะจ้า เบสแปดเลยแล้วกัน มาค่ะ ปลาการ์ตูนปลานีโม่ของเรา เสียงก็จะ เอ่อ เสียงการปรับมันขยับเบสขึ้นมาสูงๆเนาะ มันก็เลยเปลี่ยนเสียงปืนไป เสียงว่าเป็นตาญาณเลย เสียงไม่ดุดันเลยอะทุกคน
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะเพิ่นวะ <laughs> โอ้ไม่นะ
หยุดนะ
หยุดนะ โอ้โห
หยุดนะ หยุดนะ โอ้ไม่นะ
ไว้ชีวิตฉันด้วย
หยุดนะไม่นะหยุดนะ
<laughs> เสียงมันน่ารักดีนะทุกคน
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
เจ็บนะ เจ็บนะเพิ่นวะ มาค่ะ ปล่อยปลาเล็กปลาน้อยออกมาแล้วทุกคนค่ะ เอามังกรมาทุกคน มังกร มังกรออกมาแล้ว
โอ้ไม่นะ
ได้ไหมมังกร
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ เอามังกรมาเฉย มังกร โอ้โหได้แค่ครั้งเดียวอ้าวคูณสอง เออสามไหมโอ้โหพันสองทุกคน หืม เอามังกรมาอีกแล้ว มามังกรไปอีกดิ มังกรมันตัวสั้นมากทุกคนมังกรมีสี่ขาใช่ไหมเนี่ยเอาได้มาแปดสิบค่ะคอมโบมันหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นวะ
ยอดไปเลย
ยอดไปเลยสุดยอดไปเลย โอ้โห มังกรไม่ได้เลยอ่ะทุกคนค่ะ อันไหนดีอ่ะมาปลาปักเป้าฉลาม
ยอดไปเลย
เอาหูฉลามหัวค้อนได้มาสามร้อยหกสิบแปดทุกคน มาขอคอมโบหน่อย
ความไรที่สุดจากองค์ราชา
ตัวนี้ก็จะเป็นอุ้ยห้าร้อยหกสิบเหมือนกันกับราชามังกรทุกคน
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
อุ้ยอีกแปดสิบค่ะ อ่าตอนนี้ขึ้นมา สามพัน กว่าแล้วทุกคน เอามังกรมังกรไปมังกรก่อน โอ้โห มามังกรขอหนักๆดิ ขอหน่อย โอ้โหกำไรมาแค่พันเดียวเองอ้าวได้มังกรมาค่ะทุกคนปิดเกมสวยๆกับมังกรรอบที่หนึ่งไปโอ้โหเต็มจอจ้า รอบที่สองมาโอ้โหรอบที่สามไหม โอ้โหสามพันเก้าทุกคนขึ้นมา หกพันห้าร้อย นะคะเกมยิงปลา Fishing War นะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะจิ้มลิงก์ที่ใต้คลิปมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะกับ Fishing God นะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ